สร้างแรงบันดาลใจตัวเองผมอยากจะฟังเขาดูฮะคุณเคยมีความฝันอะไรบ้าง
คือผมตั้งแต่เด็กสวัสดีนะครับผมโอม Cocktail นะครับผม
ผมเสียงหล่อ
นี่ อันนี้ตัวจริงตัวจริงเนี่ย
เสียงหล่อ
คือสำหรับผมเองความฝันก็คงมีหลายอย่างครับแต่เด็กผมเชื่อว่าหลายๆคนกว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ก็คงมีความอยากหลายอย่างบางคนอยากสะสมของเล่นบางคนอยากจะเรียนหนังสือให้ได้สูงๆบางคนอยากได้ทุนไปเรียนต่อบางคนก็แบบเป็นอย่างที่ต้าอยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นดีไซเนอร์
มากมาย
สำหรับผมจริงๆตั้งแต่เด็กมาครับอย่างหนึ่งที่อยากมีคือที่แน่ๆคืออยากมีความสุข
เยอะ
โอ้โห
แล้วก็
หล่อว่ะ
หล่อหล่อ
หล่อตั้งแต่เสียงละ
ด้วยความที่ พยายามจะคว้าความสุขเราเองก็ตามใจตัวเองมาตลอดคืออยากทำอะไรก็ไปทำสุดท้าย ก็ได้พบว่าตัวเองมาอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่งสมัยม.6 คือทำเล่นกับเพื่อนในโรงเรียนแล้วก็ขายแผ่นกันเอง ผ่านระยะเวลามารู้ตัวอีกทีครับอายุใกล้30ก็ยังอยู่ในวงดนตรีวงเดิม
โอ้เวลาผ่านไปเร็วนะฮะ
เออเวลามันผ่านเร็วจริงว่ะ
ครับผม
เวลาผ่านไปเร็วครับเวลาผ่านไปเร็วก็นั่นคือความฝันครับสุดท้าย
เออเออเออ
ผมได้ทำมาหลายอย่างแต่เคยไปเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยเคย
เออนี่ผมอึ้งอันนี้ผมอึ้งเลยผมเคยสัมภาษณ์บอกเป็นอาจารย์อยู่ S b a c ใช่ไหมฮะเออ
มาอยู่นิด้าครับ
เอาฮะ
นี่นะฮะนี่นะ
ครับอยู่นิด้าครับ
เออคือเป็นอาจารย์สอนเรียกได้ว่ามันขัดกับวงล็อกไงเวลาขึ้นไปพูดมันดูแตกต่างอ่ะพี่
ใช่
ผมอาจจะสำรอกอยู่บนสแตนก็ได้นะครับ
แล้วไงแล้วสุดท้ายมากับความฝันในช่วง
เออ เออ
คือสุดท้ายคือเราได้ลองหลายๆอย่างในชีวิตแล้วเราพบว่าความสุขของเรามันอยู่ที่ไหนคือสุดท้ายแล้วมันไม่ได้สำคัญว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนครับระหว่างทางที่ได้ทำมันสนุกมาตลอดจนถึงวันนี้ทุกอย่างมันก็สนุกและตอนนี้ผมเล่นดนตรีแล้วผมสนุกผมมีความสุขผมได้เจอทุกคนผมได้มาทำงานร่วมกับพี่ๆเพื่อนๆที่ผมเคารพรักและเป็นคนที่เราเคยมองมาแต่เด็กอย่างพี่ต้า
สุดท้ายไง
ดีใจครับเมื่อได้คือความฝันมาถึงนี่แล้วไม่มีอะไรที่ต้องการไปมากกว่านี้ครับ
ตบมือให้โอม Cocktail ฮะ ขนลุกฮะพูดจริง